สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้พาน้องแฝดนะครับ มาฉีดวัคซีนไข้เลือดออกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องแฝดจะร้องไหมวันนี้ ตอนนี้กำลังใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับผม พอถึงหน้าเคาน์เตอร์ก็วิ่งเล่นกันเลยนะครับ สนุกสนานกัน ได้คิววัดน้ำหนักส่วนสูงแล้วครับ ยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับทุกคน วาบมาเจอน้อง น้องแฝดนี่ชอบเด็กๆมากเลยครับ ระหว่างรอคุณหมอมาทดสอบน้องแฝดกันหน่อยดีกว่าครับ
AP018
โอเค ถูกไหม ว้าว
AP017.
โอเค ถูกต้อง
จากกันนะคะ
ได้คิวพบคุณหมอดาแล้วนะครับ
น้ำหนักเพิ่มความสูงและเดียวกัน ยันถุงเท้ายังอันนี้ยังบวมอยู่นิดหน่อยเหมือนกันอะ
แต่คนนี้เหมือนมีน้ำมูก
จมูกดูดี
ใครร้องบ้างใครไม่ร้องใครไม่ร้อง
หนูร้อง หนูไม่ร้อง
อ๋อ
พ่อค่ะ พ่อ
จ๋า
หนูร้อง
เปลี่ยนบรรยากาศนะคือชวนน้องแฝดเต้นหน่อยนะครับ ระหว่างรอฉีดยา ฉีดจะร้องไหม
ร้อง
ไม่ร้องหรอกเก่งอยู่แล้ว
นะ
คิวแรกคือเลมอนนะครับ มาดูกันว่าจะร้องไหม
เบานะ Yes! เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยเนาะลูกเนาะ เก่งมากเลย เก่งมากเลย หนูเก่งมากเลย เดี๋ยวไปเซ็นทรัลกันต่อไหม เออ
ว้าว เลมอนไม่ร้องนะครับ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวหายแล้ว โอเคเบานะ ค่อยๆดัน ค่อยๆดัน เดี๋ยวพ่อกอดโอเคไหม เดี๋ยวพ่อกอดหายแล้วเนี่ย นิดเดียวเองเห็นไหม
แล้ว
เห็นไหมทำไมมันแป๊บเดียว ทำไมมันแป๊บเดียวใช่ไหม
น้ำตาร่วงน้ำตาร่วง
ใช่ไหมทำไมมันแป๊บเดียวใช่ไหม
ครับ เป็นไงบ้าง ฉีดยาเป็นไงบ้าง เจ็บไหม เจ็บเหรอ เลมอนอ่ะ แล้วเป็นไง
เจ็บ
หืม
เจ็บ
เจ็บยังไงอ่ะ มันตึงแขนไหม ตึงเหรอ เลมอนเป็นไงลูก เลมอนไม่ร้องใช่ไหม
นาเป็นเด็ก
แล้วเมลอนร้องไหม เออ หายยัง โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลย ฝากอ้วนผอมแล้ว ฝากช่องแล้ว
อ้วนของหนูจะ
<laughs> ยิ้มหวานด้วยเมล่อนยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย หลังจากฉีดยานะครับ ข้างล่างก็มีจัดบูธนะครับ งานตรุษจีนได้สวยมากนะครับ เลยมาถ่ายแล้วก็เขามีแจกอั่งเปาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะยังสวยๆเลย
หลังจากเราถ่ายรูปเสร็จนะครับ มาเยียวยาด้วยปิ้งย่างกันนะครับ สนุกสนานอร่อยอร่อยกัน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
เป็นยังไงลูก
สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายจากพ่อหมอหมวนายงุ้งกิ๊กด้วยนะ